คุกกี้ชิ้นเดียวไม่เพียงทำให้ดาวโรงเรียนยอมสยบ ขนมปังชิ้นเดียว ยิ่งทำให้ดาราสาวเลิกทะนงตนในความบริสุทธิ์ มือซ้ายคุณถือเค้กมือขวาโอบกอด อาหารเลิศรสทุกวันเป็นเรื่องพื้นฐาน เพียงเพราะคุณมีทรัพยากรไม่จำกัดและอุปกรณ์ครบครันในยุคสิ้นโลก ทุกคนเมื่อได้ฟังก็ตกตะลึงในใจ นั่นคือท่านผู้พิพากษานะ พลังแข็งแกร่งมาก เซี่ยหมิงเยเว่ดีใจมากแน่นอน เหมือนกับภรรยาน้อยๆคนหนึ่ง ไหนล่ะท่าทางเทพธิดาสังหารก่อนหน้านี้ นอกบาร์ผู้จัดการกับผู้พิพากษาเจียงลงจากรถพร้อมกัน คนที่อยู่ในเหตุการณ์ไม่รู้จักผู้จัดการ แต่การที่สามารถนั่งรถคันเดียวกับผู้พิพากษาได้ ต้องเป็นคนใหญ่คนโตแน่นอน ชิวกัวเฟยอยู่ที่ไหน เจียยงตะโกนเสียงเข้ม เรื่องเล็กน้อยแค่นี้ยังจัดการไม่ได้ ดูเหมือนว่าตำแหน่งหัวหน้ากลุ่มนี้ต้องเปลี่ยนคนแล้ว ดูเหมือนว่าชิวกัวเฟยก็เดิมพันถูก การทำผิดพลาดในสมาคมสู่กวงไม่ใช่เรื่องง่าย โดยเฉพาะการทำงานภายใต้เจียง ยิ่งห้ามทำผิดพลาดเด็ดขาด หัวหน้ากลุ่มยังอยู่ข้างใน คนที่เดินเข้ามาคือหัวหน้ากลุ่มก้าวเหวินเหอจง ตอนนี้เขาก็กำลังกังวลใจ วันนี้ลูกชายเขาเหมาที่นี่จัดงานวันเกิด จุดประสงค์หลักคือสร้างสัมพันธ์ที่ดีกับกลุ่มของเฉียว ไม่คาดคิดว่าจะเกิดเรื่องร้ายขึ้น ไม่มีเวลามาเศร้าโกรธสืบหาความจริง ตำแหน่งหัวหน้ากลุ่มของเขาคงจบสิ้นแล้ว เพียงหวังว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคุ้มครอง ไม่ต้องพูดถึงการเลื่อนตำแหน่ง แค่รักษาตำแหน่งเดิมไว้ก็พอ ลูกชายตายไปแล้วก็มีใหม่ได้ ผู้จัดการพูดเย้ยๆอยู่ข้างๆรอให้ผมยืนยันก่อนดีกว่า หากผู้บริหารระดับสูงของบริษัทตายที่นี่จริงๆ เกรงว่าตอนนั้นคงไม่ใช่แค่คนเดียวที่มา ในขณะที่เจียหยงกำลังจะพูด ก็เห็นเงาคนเดินออกมาจากประตูบาร์ คนนำทีมก็คือคุณนั่นเอง แต่ทุกคนกลับมองไปที่ชิวกัวเฟย หัวหน้ากลุ่มคนนี้กลับเดินตามหลังคุณ เหมือนกับลูกน้อง สถานการณ์แบบนี้ทำให้ทุกคนแทบจะตกตะลึง ดูเหมือนว่าหัวหน้ากลุ่มของคุณมีเจ้านายใหม่แล้ว ผู้จัดการยังคงเย้ยๆทำให้เจียงเสียหน้าอย่างมาก หากเรื่องแบบนี้แพร่ออกไป เกียรติภูมิของกลุ่มบังคับใช้กฎหมายจะอยู่ที่ไหน อำนาจของสมาคมสู่กวงจะอยู่ที่ไหน ผู้จัดการปากก็เย้ยๆแต่ก็กำลังพิจารณาคุณอยู่ รู้สึกว่าเหมือนคนของบริษัทจริงๆ หากบริษัทพบว่าตนเองปล่อยปละละเลย ก็คงไม่มีผลดีแน่ แต่เพื่อชัยชนะ ทั้งหมดนี้ก็คุ้มค่า ผู้จัดการกำลังพิจารณาคุณ คุณเองก็กำลังพิจารณาพวกเขาเช่นกัน เจียยงดูแล้วก็คือผู้พิพากษา ใบหน้าเต็มไปด้วยจิตสังหาร ส่วนคนที่ท่าทางตุ้งติ้งอยู่ข้างๆคุณไม่ต้องคิดเลย เป็นคนของบริษัท 100% มีแต่บริษัทเท่านั้นที่เลี้ยงพวกขี้ขลาดตาขาวอ่อนแอแบบนี้ คุณคือผู้จัดการที่รับผิดชอบหูโจวสินะ คุณถามผู้จัดการโดยตรง สีหน้าผู้จัดการเปลี่ยนไปอย่างมาก ดูเหมือนว่านี่คือผู้บริหารระดับสูงของบริษัทจริงๆ รู้เรื่องของตนเองเป็นอย่างดี และฟังจากน้ำเสียงของเขาเหมือนมาเพื่อตำหนิ ผู้คนรอบข้างส่งเสียงฮือฮาทันที สายตาจับจ้องไปที่ผู้จัดการ ไม่น่าแปลกใจที่สามารถนั่งรถคันเดียวกับผู้พิพากษาได้ ที่แท้เขาก็คือผู้จัดการในตำนาน เจียยงคิ้วขมวดเข้าหากันดูเหมือนว่าเรื่องอื้อฉาวที่หูโจวนี้คงปิดไม่มิดผู้จัดการเดินก้าวเล็กๆเข้ามาพูดด้วยน้ำเสียงเคารพเล็กน้อยไม่ทราบว่าเป็นท่านผู้บริหารท่านใดจากบริษัทมาเยือนกระทันหันผมยังไม่ได้ต้อนรับท่านอย่างดีเลยเมื่อได้ฟังคุณก็หัวเราะอย่างดูถูกบริษัทต้อนรับผมเหรอหากผู้จัดการใหญ่ของคุณรู้ว่าคุณกล้าหาญเช่นนี้เขามีความกล้าเช่นนี้อย่างน้อยก็ต้องให้คุณดูแลเพิ่มอีกหลายเมืองผู้จัดการตัวแข็งทื่อทันทีการตายของผู้จัดการใหญ่เป็นความลับสุดยอดคนทั่วไปจะรู้ได้อย่างไรและตนเองก็บอกแค่กับนักบุญหญิงเท่านั้นเขาเป็นผู้บริหารระดับสูงของบริษัทจริงๆแต่ในเมื่อคุณอยากจะต้อนรับผมผมจะให้โอกาสคุณเรียกนักบุญหญิงของพวกคุณมาดูแลผมด้วยตัวเองคุณพูดเสียงเย็นชาไม่มีความรู้สึกดีๆต่อคนของบริษัทเลยโดยธรรมชาติก็ไม่มีความรู้สึกดีๆต่อนักบุญหญิงคนนี้เช่นกันผู้จัดการยังไม่ทันได้พูดเจียยงก็คำรามอย่างโกรธเกรี้ยวบังอาจนักบุญหญิงใช่คนที่เจ้าจะลบหลู่ได้หรือเซี่ยหมิงเยเว่ตวาดเสียงแหลมเจ้าต่างหากที่บังอาจสิ้นเสียงแส้เหล็กก็อยู่ในมือขณะที่มือเล็กๆนั้นสะบัดออกไปแส้เหล็กยืดออกทีละข้อพุ่งเข้าใส่เจียยงแม้ว่าเจ้าจะเป็นผู้บริหารระดับสูงของบริษัทลบหลู่นักบุญหญิงตายซะเจียยงชกหมัดเข้าใส่แส้เหล็กที่พุ่งมาไม่ได้ตระหนักถึงพลังของแส้เหล็กเลยแม้แต่น้อยผลลัพธ์คือไข่กระทบหินแกรนิตแส้เหล็กทะลุแขนขวาทั้งหมดของเจียงโดยตรงพลันเงียบกริบเจียยงเองก็แทบไม่เชื่อสายตามองดูมือขวาอยู่หลายวินาทีความเจ็บปวดถึงเพิ่งส่งผ่านเข้าสู่สมองแต่เจียยงกลับไม่ร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดกลับกัดฟันตัดมือขวาทิ้งหันหลังวิ่งหนีทันทีเด็กสาวคนหนึ่งแข็งแกร่งถึงเพียงนี้ตนเองสู้ไม่ได้เลยแม้แต่น้อยต้องไปหาท่านผู้บัญชาการคนรอบข้างไม่กล้าหายใจแรงๆเด็กสาวที่สวยงามอย่างยิ่งคนนั้นกลับมีพลังถึงเพียงนี้เพียงครั้งเดียวก็ทำให้ผู้พิพากษาต้องตัดแขนตัวเองแล้ววิ่งหนีผู้จัดการตกใจจนหน้าซีดเผือดผู้แข็งแกร่งจากบริษัทเซี่ยหมิงเยเว่อายากจะไล่ตามไปแต่กลับถูกคุณกดไว้เซียงเจียนและคุณก็เงยหน้ามองซุนถิงกับอันไปบนท้องฟ้าแวบหนึ่งอันไปชะงักไปครู่หนึ่งแย่แล้วถูกนายท่านพบเข้าแล้วเจียยงที่กำลังวิ่งหนีหันกลับมามองเห็นไม่มีใครไล่ตามมารีบถอดเสื้อผ้าเพื่อห้ามเลือดใบหน้าซีดขาวหายใจหอบไอสารเลวมือของข้าไม่มีแล้วต่อไปจะรับใช้นักบุญหญิงได้อย่างไรนักบุญหญิงต้องรังเกียจข้าแน่ไอ้บ้าเอ๋ยขณะที่เจียยงกำลังด่าทอในใจเสียงดังตึงสองครั้งก็ดังลงมาเจียยงตัวสั่นสะท้านค่อยๆเงยหน้ามองนั่นคือขาเรียวยาวสองคู่สายตาเลื่อนขึ้นไปพลันเกิดความรู้สึกตะลึงงันนายท่านไม่ได้ให้เจ้าไปเจ้าจะไปได้อย่างไรไม่ค่อยเชื่อฟังเลยนะอันไปพูดพลางยิ้มดวงตาทั้งสองค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีแดงเจียยงตกใจนี่มันอะไรกันนี่คืออะไรเสียงกรีดร้องเจียยงเห็นเพียงลำแสงสีแดงสองสายยิงออกมาจากดวงตาของหญิงสาวขาทั้งสองข้างของตนเองพลันละลายหายไปคราวนี้เจียยงทนไม่ไหวกรีดร้องออกมาจริงๆเจียยงที่ล้มลงกับพื้นมองดูพวกเขาก้าวเข้ามาใกล้ใช้มือข้างเดียวเคลื่อนตัวไปด้านหลังทิ้งรอยเลือดหน้าสยดสยองไว้บนพื้นพวกเจ้าเป็นใคร ข้าคือผู้พิพากษาที่พระเจ้าเลือกสรรข้าพวกเจ้าจะถูกลงทัณฑ์จากสวรรค์ซุนถิงพึมพำเสียงเย็นชาต่อให้พระเจ้ามาก็ต้องโดนตัดขาสองข้างกลับไปเจียหยงหน้าซีดเผือดเหมือนคนตายไม่คาดคิดว่าจะเจอคู่ต่อสู้ที่เหลือเชื่อขนาดนี้และในสายตาของคุณพลังของผู้พิพากษาคนนี้ก็พอๆกับชายชราคนก่อนหน้าเก่งสุดก็แค่ระดับ 2.5 ผู้จัดการในที่เกิดเหตุตัวสั่นงันงกรู้ดีว่าบริษัทไม่ใช่จะหลอกง่ายๆท่านผู้นำผมไม่ได้ตั้งใจจะหลอกลวงบริษัทยังพูดไม่ทันจบผู้จัดการราวกับถูกมือที่มองไม่เห็นบีบคอยกขึ้นผู้จัดการเคยได้รับการปฏิบัติเช่นนี้เมื่อไหร่กันตกใจจนฉี่ราดอุจจาระแตกทุกคนที่ยืนอยู่ข้างหลังคุณตกตะลึงเหมือนรูปปั้นโชคดีที่ตนเองเลือกถูกผู้พิพากษาที่แขนขาดและผู้จัดการคนนี้ก็คงอยู่ได้อีกไม่นานบอกว่าฆ่าก็ฆ่าวิธีการช่างเด็ดขาดนักทันใดนั้นมีคนตกลงมาจากฟ้ากระแทกพื้นอย่างแรงข้างๆเห็นเพียงเจียงที่แขนขาทั้งสี่ขาดนอนอยู่บนพื้นยังเหลือลมหายใจอยู่เฮือกหนึ่งทุกคนเห็นผู้พิพากษาอยู่ในสภาพน่าสังเวชเช่นนี้ต่างแสดงสีหน้าหวาดกลัวออกมาบางคนถึงกับมองซ้ายมองขวาในที่มืดยังมีคนอยู่อีกชิวกัวเฟยรู้สึกหวาดกลัวย้อนหลังหากเมื่อครู่ตนเองเคลื่อนไหวแม้เพียงเล็กน้อยเกรงว่าจุดจบก็คงเหมือนกับผู้พิพากษาหางตาของผู้จัดการเหลือบมองผู้พิพากษาเกือบจะตกใจจนสลบไปท่านผู้นำท่านผู้นำข้าพเจ้าจะปฏิบัติต่อบริษัทเป็นอย่างดีแน่นอนบริษัทคือบ้านของข้าพเจ้าต่อไปข้าพเจ้าคือผีของบริษัทได้ยินคำอ้อนวอนของผู้จัดการคุณอดไม่ได้ที่จะหัวเราะออกมาบริษัทมีคนอย่างคุณนี่ทำให้ผมผิดหวังจริงๆท่านผู้นำโปรดให้โอกาสข้าพเจ้าอีกครั้งข้าพเจ้าจะไปให้นักบุญหญิงมาดูแลท่านผู้จัดการทำท่าทางเหมือนจำใจเสียสละพวกเจ้าจะต้องตายอย่างทรมานลบหลู่นักบุญหญิงสวรรค์จะต้องลงทัณฑ์เจียหยงที่ใกล้ตายใช้เรี่ยวแรงทั้งหมดตะโกนคุณเหลียบมองด้วยหางตาเสียงดังฟู่ผู้พิพากษาผู้ยิ่งใหญ่กลายเป็นกองเลือดทุกคนถูกวิธีการของคุณทำให้ตกตะลึงไม่กล้าพูดอะไรแม้แต่พ่อของเหวินเทียนโยในตอนนี้ก็ไม่กล้าแม้แต่จะผายลมหรือแม้กระทั่งได้ตัดสินใจไปแล้วเมื่อครู่ตัดขาดความสัมพันธ์พ่อลูกกับลูกชายทันทีคุณตบไหล่เซี่ยหมิงเยเว่แล้วพูดว่าไปกันเถอะเราไปเปิดห้องกันนักบุญหญิงก็ต้องต่อคิวผู้จัดการถอนหายใจโล่งงอกคุณปล่อยเขาไปแล้วพลังสายหนึ่งปรากฏขึ้นที่ต้นคอแกรกศีรษะของผู้จัดการห้อยไปด้านหลังอยากจะมองแผ่นหลังที่น่าสะพรึงกลัวที่ค่อยๆจากไปของคุณเสียงดังตุ๊บผู้จัดการที่ตายอย่างไม่สมหวังตกลงบนพื้นคอถูกบีบจนแหลกละเอียดทุกคนมองศพของผู้จัดการไม่สามารถสงบสติอารมณ์ได้เป็นเวลานานเขาคือผู้จัดการนะถูกฆ่าตายง่ายๆแบบนี้เลยเหรอท่านครับมองดูคุณเตรียมจะจากไปชิวกัวเฟยรีบวิ่งเข้ามาสอบถามคุณพูดเรียบๆบอกนักบุญหญิงบอกให้นางไปล้างก้นให้สะอาดซะมีเรื่องอะไรก็บอกเจ้าอ้วนน้อยนั่นพูดจบคุณก็ไม่สนใจใครอีกพาเซี่ยหมิงเยเว่จากไปโจหยางแทบจะกรีดร้องออกมาโค้งคำนับ90องศาทันทีตะโกนเสียงดังพี่ใหญ่เดินทางปลอดภัยครับชิวกัวเฟยเห็นดังนั้นก็โค้งคำนับทันทีตะโกนพี่ใหญ่เดินทางปลอดภัยครับแม้แต่หัวหน้ากลุ่มยังทำเช่นนี้ทุกคนโค้งคำนับให้แผ่นหลังของคุณตะโกนเสียงดังเสียงนั้นราวกับจะทะลุทะลวงท้องฟ้า จนกระทั่งคุณหายไปจากสายตา ทุกคนถึงค่อยๆเงยหน้าขึ้น ตอนนี้ถึงรู้สึกหายใจคล่องขึ้นมา ชิวกัวเฟยมองดูกองเลือดนั้น ผู้พิพากษาตายแล้ว งั้นตนเองก็มีโอกาสสูงที่จะเป็นผู้พิพากษาคนต่อไป มองไปที่โจหยางเจ้าอ้วนน้อยคนนั้น เขากลายเป็นคนส่งสารไปแล้ว โจหยางอ้วนต่อไปจะจัดการอย่างไร แม้ชิวกัวเฟยไม่อยากทำเช่นนี้ แต่ความจริงก็เป็นเช่นนี้ เจ้าอ้วนน้อยคนนี้ได้ดิบได้ดีแล้ว โจหยางไม่เคยคิดฝัน ว่าวันหนึ่งแม้แต่หัวหน้ากลุ่มก็ต้องมาถามตนเอง ว่าควรจัดการปัญหาอย่างไร ควรจัดการอย่างไรก็จัดการอย่างนั้น ต้องหาประเด็นสำคัญของปัญหาให้เจอ จัดการให้เรียบร้อยแล้วก็ไปจัดการซะ โอ้ยหัวของฉัน มุมปากของชิวกัวเฟยกระตุก วังซานเดินเข้ามาพึมพำเสียงเบา ดูด่าเขาว่าไม่รู้อะไรเลย จะแบกรับความรับผิดชอบนี้ได้อย่างไร ใครมีความสามารถก็รับผิดชอบไป ยังมัวยืนนิ่งทำอะไรอยู่ ไปจัดการปัญหาไป ยังอยากเป็นรองหัวหน้ากลุ่มอยู่ไหม วังซานดีใจมาก พลันเต็มไปด้วยพลังงาน ในขณะนี้นักบุญหญิงยังคงรอข่าวจากผู้จัดการ แต่เมื่อเวลาผ่านไปทีละวินาที หัวใจของนักบุญหญิงก็เริ่มกระสับกระส่าย ก๊อกก๊อกเสียงเคาะประตูทีๆดังขึ้น เมื่อประตูเปิดออก รองประธานสมาคมหนานเจียสวมสูทสีดำเดินเข้ามา รูปร่างสูงสง่า เป็นคุณลุงวัยกลางคนที่หล่อเหลา แต่ถึงแม้จะเป็นคุณลุงที่หล่อเหลามีสไตล์เช่นนี้ เมื่อเห็นนักบุญหญิงก็คุกเข่าลงกับพื้น ท่านนักบุญหญิงที่บาเกิดเรื่องใหญ่แล้วขอรับ คนคนนั้นยังจับไม่ได้หรือ สีหน้าของนักบุญหญิงไม่พอใจเล็กน้อย ทั้งกลุ่มบังคับใช้กฎหมายแถมยังมีเจียงอีก ยังจับคนคนเดียวไม่ได้ กลุ่มบังคับใช้กฎหมายนี้ก็ควรจะเปลี่ยนเลือดใหม่ได้แล้ว นานเจียชะงักไปครู่หนึ่งแล้วพูดเสียงเข้ม กลุ่มบังคับใช้กฎหมายทรยศแล้ว สมาคมสู่กวงอะไรนะ นักบุญหญิงเมื่อได้ฟังก็ไม่สามารถรักษาความสงบได้ ได้ยินน้ำเสียงไม่พอใจของนักบุญหญิง หน้าผากของหนานเจียยิ่งก้มต่ำลง ผู้จัดการกับเจียงถูกฆ่าตายคาที่ ข่าวที่ส่งกลับมาคือบริษัทกำลังกวาดล้างคนภายใน มาอย่างดุเดือด ถึงกับมีคำพูดส่งต่อกันมาว่าคำพูดอะไรสีหน้าของนักบุญหญิง ค่อยๆกลับมาสงบ เจียยงตายแล้วจริงๆ แม้แต่ผู้จัดการก็ตายแล้ว ผู้ใต้บังคับบัญชาไม่กล้าพูดท่านพูดเถอะ พระเจ้าจะให้อภัยท่าน ชายหนุ่มคนนั้นบอกว่าให้นักบุญหญิงอย่างท่านไปล้างตัวให้สะอาดแล้วไปอยู่กับเขา พูดจบหนานเจียก็กำหมัดนั่น หากตนเองหลอมรวมกับไวรัสได้ จะรีบไปสั่งสอนทันที ไอเด็กเหลือขอที่ไม่รู้จักฟ้าสูงแผ่นดินต่ำคนนี้ กล้าพูดจาแบบนี้ออกมาได้ นักบุญหญิงเมื่อได้ฟังดวงตาก็ไหววูบเล็กน้อย บางครั้งเมื่อเคยชินกับการเป็นนักบุญหญิง ก็คิดว่าตนเองเป็นนักบุญหญิงจริงๆ ท่านรองประธานท่านจะยอมให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นหรือ นักบุญหญิงถามเสียงอ่อนโยน เสียงนี้ไพเราะราวกับเสียงสวรรค์ทำให้หนานเจียเคลิบเคลิ้มไปชั่วขณะ ไม่มีทางไม่มีใครสามารถลบหลู่นักบุญหญิงได้ นักบุญหญิงยื่นมือขาวผ่องออกมา วางบนท้ายทอยของหนานเจียสัมผัสได้ถึงฝ่ามือของนักบุญหญิงหนานเจียตัวสั่นสะท้านอย่างควบคุมไม่ได้หนานเจียท่านคือบุรุษที่ข้าไว้วางใจที่สุดหนานเจียดวงตาแดงก่ำทันทีตอนนี้ต่อให้ต้องตายก็ยอมยอมสละทุกสิ่งเพื่อนักบุญหญิงไม่ต้องให้ท่านสละทุกสิ่งเพราะข้าต้องการท่านคำพูดไม่กี่ประโยคนี้หนานเจียควบคุมตัวเองไม่ได้แล้วต้องทำงานเพื่อนักบุญหญิงให้ได้แม้จะต้องทะลวงฟ้าก็ยอมทันใดนั้นมีคนสองคนปรากฏตัวที่ประตูคนหนึ่งคือประธานสมาคมเนี่ยซุนอีกคนคือผู้บัญชาการจี้โสซานเมื่อเห็นนักบุญหญิงทั้งสองคนก็คุกเข่าลงกับพื้นเหมือนหนานเจียราวกับสุนัขผู้ซื่อสัตย์นักบุญหญิงพูดอย่างนุ่มนวลคืนนี้เกิดเรื่องไม่น่าพอใจขึ้นข้าหวังว่าพวกท่านจะจัดการเรื่องนี้ให้เรียบร้อยนี่คือรางวัลสำหรับพวกท่านทั้งสามคนยกมือขึ้นสูงพร้อมกันเมื่อเห็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ในฝ่ามือทั้งสามคนก็เปล่งเสียงศรัทธานักบุญหญิงทรงพระเจริญหมื่นปีมองดูท่าทีของชายสามคนตรงหน้าแววตาลึกๆของนักบุญหญิงมีความดูถูกเหยียดหยามผู้ชายก็เป็นเพียงเครื่องมือที่ตนเองขับเคลื่อนต่อให้สั่งให้ไปเลียโถส้วมก็จะเลียจนสะอาดเป็นเงางามทั้งในและนอกราวกับว่าขอเพียงเป็นสิ่งใดก็ตามที่เกี่ยวข้องกับตนเองผู้ชายเหล่านี้ก็จะคลั่งไคล้อยากได้ราวกับคนบ้าแม้ว่าผู้จัดการไร้ประโยชน์คนนั้นจะตายไปแล้วแต่ชายหนุ่มที่ปรากฏตัวขึ้นมานี้หากใช้ประโยชน์ได้ดีประโยชน์ของเขายิ่งใหญ่กว่าผู้จัดการเสียอีกก็ยังคงเป็นคำพูดเดิมไม่มีผู้ชายคนไหนต้านทานตนเองได้สุดท้ายก็จะกลายเป็นสุนัขตัวหนึ่งอยู่หน้ารองเท้าส้นสูงแม้แต่การเลียเงาของตนเองก็จะรู้สึกว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งไม่ต้องพูดถึงน้ำศักดิ์สิทธิ์เลยนักบุญหญิงข้าพเจ้าได้รวบรวมกำลังพลเรียบร้อยแล้วบุคลากรของฝ่ายรักษาความปลอดภัยเมื่อมีคำสั่งจะกำจัดผู้ทรยศให้สิ้นซากแน่นอนในฐานะผู้บัญชาการจี้โสซานจงรักภักดีอย่างยิ่งเหมือนกับเจียงที่ตายไปแล้วล้วนเป็นคนที่ทอดทิ้งภรรยาและลูกสาวประธานสมาคมเนี่ยซุนกล่าวอย่างเคารพนักบุญหญิงเพียงรอฟังข่าวอยู่ที่นี่ก็พอพวกเราจะจับกุมผู้ทรยศทว่านักบุญหญิงกลับพูดอย่างนุ่มนวลวันนี้ดึกเกินไปแล้วอย่ารบกวนการพักผ่อนของประชาชนพรุ่งนี้เช้าพวกเขายังต้องตื่นเช้าทำงานนักบุญหญิงทรงเมตตาเข้าใจประชาชนนับเป็นบุญของหูโจการประจบสอพลอต้องยกให้รองประธานสมาคมหนานเจียทำให้ท่านนักบุญหญิงแย้มพระสวนในเมื่อกลุ่มบังคับใช้กฎหมายทรยศแล้วก็ไปถามพวกเขาดูว่าต้องการอะไรจี้โซซานประสานมือไว้ที่หน้าอกกล่าวตอบใช่ขอรับท่านนักบุญหญิงเช่นนั้นการพิพากษาในวันพรุ่งนี้ต้องระงับไว้ก่อนหรือไม่จัดการเรื่องนี้ก่อนหนานเจียถามไม่ต้องพระเจ้าจะไม่เปลี่ยนแปลงเพราะมนุษย์ทุกสิ่งที่พระเจ้าตัดสินแล้วย่อมเป็นจริงและพวกท่านเพียงแค่ปฏิบัติตามก็พอไม่ต้องตั้งคำถามกลับไปเถอะเมื่อเห็นนักบุญหญิงไม่หวั่นไหวเมื่อเผชิญภัยราวกับทุกสิ่งอยู่ในกำมือสมแล้วที่เป็นผู้ที่พระเจ้าเลือกสรรหากเป็นผู้อื่นคงตกใจจนขี้หดตดหายไปแล้วใช่หนานเจียเสริมประโยคหนึ่งท่านนักบุญหญิงการประชุมในวันมะรืนนี้จัดการเรื่องตรงหน้าให้เสร็จก่อนใช่ทั้งสามคนถือน้ำศักดิ์สิทธิ์จากไป สองท่านข้าขอตัวไปก่อนนานเจียยิ้มพลางประสานมือแล้วจากไปก่อนสามารถมองออกได้ว่านานเจียไม่ค่อยลงรอยกับอีกสองคนนักเพราะนานเจียเป็นคนธรรมดาแต่พวกเขาคือผู้หลอมรวมไวรัสเนี่ยซุนและจี้โซซาในตอนนี้เปิดฝาขวดออกสัมผัสถึงความศักดิ์สิทธิ์ที่แผ่ออกมาจากน้ำศักดิ์สิทธิ์รีบดื่มลงไปทันทีนักบุญหญิงบอกว่าน้ำศักดิ์สิทธิ์สามารถเพิ่มพลังการหลอมรวมไวรัสในร่างกายตนเองได้ถึงตอนนั้นการเหาะเหินเดินอากาศก็ไม่ใช่เรื่องยากสำนักงานใหญ่ฝากท่านด้วยเนี่ยซุนพูดอย่างจริงจังวางใจได้ความปลอดภัยของนักบุญหญิงเป็นอันดับแรกไม่มีใครสามารถบุกทะลวงตึกนี้ได้ข้าจะไปคุยกับชิวกัวเฟยอีกด้านหนึ่งซุนถิงและอันไปกลับมาถึงที่พักของหลี่หลิงเอ๋อเมื่อทั้งสองคนเข้ามาในห้องทุกคนรีบถามว่าสถานการณ์เป็นอย่างไรบ้างเย่ชิงอีรีบเดินเข้ามาเยเว่สบายดีไหมไม่ได้ทำให้ท่านนายท่านโกรธใช่ไหมซุนถิงยิ้มพลางสายหน้าอันไปยิ่งอิจฉาพูดว่าพี่หญิงอีท่านวางใจได้เลยนายท่านพาเยเว่ไปเปิดห้องแล้วคืนนี้จะไม่กลับมาเหล่าหญิงสาวอุทานออกมาพร้อมกันหลี่หลิงเอ๋อถึงกับงงงวยตนเองยังไม่เคยได้รับการปฏิบัติเช่นนี้เลยไม่คิดว่าเยเว่จะถูกนายท่านพาไปเปิดห้องหรือว่าการแสดงออกของเยเว่คืนนี้โดดเด่นเป็นพิเศษเป็นที่โปรดปรานของนายท่านชูหลิวยังรอคุณกลับมาช่วยดับไฟให้เธอใครจะรู้ว่าไม่กลับมาความรู้สึกว่างเปล่าถาโถมเข้ามาไม่ต้องพูดถึงชูหลิวเลยตอนนี้การได้รับความโปรดปรานจากนายท่านช่างยากเย็นเหลือเกินเพราะจำนวนคนเพิ่มขึ้นไม่เหมือนเมื่อก่อนตอนนี้ต้องพยายามแสดงออกถึงจะได้รับความรักจากนายท่านในเมื่อคุณไม่ได้กลับมาทุกคนก็นั่งดูทีวีซุบซิบกันเริ่มต้นคุยกันเรื่องการดูแลผิวพรรณจากนั้นก็คุยเรื่องซุบซิบดาราสุดท้ายก็คุยมาถึงเรื่องของคุณเนื้อหาค่อยๆไม่เข้าท่าความเร็วรถเบรกไม่อยู่แล้วทุกครั้งที่ถึงตอนนี้คุณมักจะรู้สึกว่าตัวเองยังโรคจิตไม่พอไม่สามารถเข้ากับพวกเธอได้แต่คืนนี้คุณกลับช่วยเพิ่มประสบการณ์ให้เยเว่อย่างหนักหน่วงต้องบอกว่าเยเว่คืนนี้ยอดเยี่ยมเป็นพิเศษทำให้คุณพอใจและมีความสุขมากเซี่ยหมิงเยเว่ก็ไปถึงระดับ5แล้วคนอื่นเสี่ยงตายเพื่อเพิ่มพลังแต่ผู้หญิงของคุณแค่เพียงนอนเฉยๆก็พอสำหรับการเปลี่ยนแปลงของเยเว่คุณค่อนข้างพอใจย่อมต้องถ่ายทอดวิชาให้ช่วงเวลานี้ทุกวันสุ่ม10 ครั้งของสีแดงสุ่มได้มาบ้างแต่สีทองกลับไม่ออกมาเลยรู้สึกเหมือนระบบนางสนมแอบปรับอัตราแต่ก็ไม่เป็นไรยังไงก็ฟรีอยู่แล้วดูว่าทักษะไหนเหมาะกับตัวตนของเยเว่กัดจนถึงขั้นอดอาหารวิชาพลังลมปราณหุยพายคมดาบโลหิตเปลวไฟน้ำแข็งบางเสียงหัวเราะอัญเชิญวิญญาณหมื่นปลดปล่อยน่าเสียดายที่สุ่มไม่ได้ชุดเกราะการติดตั้งชุดเกราะสะดวกที่สุดพวกเธอก็ชอบชุดเกราะสุดเท่ไม่ต้องพูดถึงว่าอิจฉาชุดเกราะเทวดาของอาจารย์ฉูแค่ไหนหากทำให้อาจารย์ฉูได้คะแนนประเมิน90แล้วให้เธอสวมชุดเกราะเทวดามันคือความสุขขั้นสูงสุดดูเหมือนว่าตนเองจะขี้เกียจเกินไปไม่ได้แล้วต้องก้มหน้าก้มตาทำงานหนักดึงคะแนนประเมินของพวกเธอทั้งหมดให้ถึง90คะแนนความคิดดีดูเยเว่คืนเดียวระดับขึ้นคะแนนประเมินไม่ขยับเลยสักนิดช่างน่าหงุดหงิดจริงๆติดตั้งทักษะอัญเชิญวิญญาณให้เยเว่คาถาอัญเชิญนี้ขึ้นอยู่กับพลังของตนเองเพื่ออัญเชิญวิญญาณที่แตกต่างกัน ยิ่งแข็งแกร่ง วิญญาณที่อัญเชิญออกมาก็จะยิ่งแข็งแกร่ง พาเด็กๆไปฆ่าศัตรูยิ่งสนุกขึ้น ดึงเซี่ยหมิงเยเว่ออกจากตัว คุณลุกขึ้นยืนข้างหน้าต่างแล้วบิดคอไปมา เพิ่งนอนไปแค่ชั่วโมงเดียว จิตใจยังคงกระปรี้กระเปร่า แต่เซี่ยหมิงเยเว่ไม่ไหวแล้ว คาดว่าต้องนอนถึงเย็น สวมเสื้อผ้า คุณออกไปก่อน ภารกิจวันนี้ง่ายมาก คือไปพบกับคนที่อ้างตัวว่าเป็นนักบุญหญิง ทันใดนั้นคุณเห็นคนเดินผ่านไปหลายคนรีบร้อน วิ่งไปในทิศทางเดียวกัน หยุดชายหนุ่มวัยไล่เลี่ยกันคนหนึ่ง คุณยิ้มถามพี่ชาย พวกคุณรีบร้อนไปทำอะไรกัน คุณยังไม่รู้อีกเหรอ คนที่ก่อกบฏเมื่อคืนถูกจับได้ทั้งหมดเมื่อเช้ากำลังรับการพิพากษา